สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ที่เขามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 30นะจ๊ะมื้อนี้วันที่ 30 เดือน 1 2567 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้ะ สำหรับผล ฮานอยสูตรเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่ 29 วันจันทร์จ้ะ เด่นตัวเดียว คือเด่น 3 วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลเฉพาะกิจนี่แนวทางของเราผ่านไปเราจะเฉพาะกิจผลออก 182 หลัง 60 สำหรับรอบพิเศษก็ถือว่า บนนี่ผ่านไปเนาะจ้ะผลออกบน 894 2 ตัวล่างพิเศษมา39จะจับคู่เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะ39 รอบ พิเศษจ้ามาตรงๆเด่น3วิ่งรูด3ของเฮามาจ้าสำหรับรอบปกติ3 4 6ล่าง71ผ่านไปเนาะสำหรับเด่น3วิ่งรูด3 3 4ของเฮามาอยู่หลักร้อยหลัก10เด่น3วิ่งรูด3ของเฮาอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับรอบปกติจ้า VIP ก็ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะผลออก081ล่าง1หาจ้ะฮะสำหรับสูตรเม็ดเดียวก็ตามนี่เลยเนาะจ้ะแนวทางของเฮามารอบพิเศษตรงๆ39จ้ะฝากตามต่อละกันจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่30มื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามนะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1จ้า เด่น1วิ่งรูด จับคู่เด่น1วิ่งรูด1มี12 13 14 16จ้า17 18 19 10 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า แอดจอยก็เน้นอยู่ที่18 10 13 14สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันอังคารวันที่30มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด sub หัวข่าวหัวคิงให้แอดจอยด้วยนะจ๊ะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามนะจ๊ะการกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ๊ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็ กดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อไปจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจะบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า